สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังมีข่าวลือว่า ชัชชุอรกำลังเจรจากับสโมสรเวียดนาม เพื่อไปเล่นในลีกเวียดนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ชัชชุอรจะสวมเสื้อสโมสรไหนในลีกเวียดนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มีทีมที่มีความทะเยอทะยานอย่างมากกำลังเจรจากับชัชชุอร โมกศรีเพื่อดึงตัวผู้เล่นดาวดังที่เคยเล่นให้กับสโมสรซาริเย่เบเลดิเยซี่ของตุรกีเป็นเวลา สอง ฤดูกาลมาเล่นให้กับสโมสรของพวกเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่ทราบกันดีว่าเงื่อนไขสุดท้ายกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา และถ้าหากเป็นไปได้ ชัชชุอร โมกศรีก็จะมาฝึกซ้อมและแข่งขันกับสโมสรทางภาคเหนือเร็วๆนี้ ที่มา Tin Bóng Chuyền โดยปัจจุบัน ชัชชุอร โมกศรีกำลังเล่นอยู่ในดิวิชั่น สอง ของลีกญี่ปุ่น และเล่นให้กับสโมสรวิกตอเรียนาฮิเมจิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังมีข่าวลือว่าชัชชุอร โมกศรีกำลังเจรจากับสโมสรเวียดนามเพื่อไปเล่นในลีกเวียดนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าไม่ใช่หัวชัดดึกซาง แล้วจะเป็นทีมไหนได้ล่ะ มุมมองท่านต่อมาครับ ระดับทีมชาติไทย เด็กคนนี้ขึ้นตบ สิบ ครั้ง กลายเป็นแต้มถึง เก้า ครั้ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า น่าจะเป็นทีมร่ำรวยอย่างโหชัดดึกซาง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันชอบสาวน้อยคนนี้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า น่าจะเป็นกวางนินหรือเปล่า คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันเข้าใจแล้วว่าเป็นทีมที่มีความทะเยอทะยานอย่างมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เวียดตินแบงค์เหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ หัวชัดดึกซางจะคว้าตำแหน่งรองแชมป์เป็นปีที่ห้าติดต่อกันอย่างแน่นอน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สโมสรร่ำรวยต้องหัวชัดดึกซาง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งสำคัญก็คือว่า จะมีคนจ่ายบอลไปให้กับเธอตบได้ไหม เพื่อนร่วมทีมของเธออ่อนเกินไปหรือไม่ เช่นเดียวกับหัวชัดดึกซาง ที่ไม่สามารถจ่ายบอลไปให้กับผู้เล่นต่างชาติเก่งๆตบได้เลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ใช่หัวชัดดึกซางหรือเปล่า ขนาดว่ามีโปลิน่ายังไม่ได้แชมป์เลย ดังนั้นถ้าหากมีชัชชุอรก็น่าจะได้อันดับที่สาม อันดับหนึ่งลองอัน อันดับสองนินบิน อันดับสามหัวชัดดึกซาง คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเรายินดีที่จะจ่าย ดาวดังของไทยทุกคนมาเล่นที่เวียดนามเพื่อบันทึกเอาไว้เป็นสถิติ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า ขอเดาว่าหัวชัดดึกซาง มุมมองท่านต่อมาครับ ทันหัวหรือไม่ก็นินบิน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เราจ้างบอสโควิชกับอีกัวนูมาทุบพื้นสนามดู แต่ฉันยังไม่เคยเห็นเลย รอตั้งนานแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ จะมีใครอีกล่ะ นอกจากบริษัทผงซักฟอก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อัชราพรกับชัชชุอร ใครเก่งกว่ากัน ทำไมอัชราพรถึงได้เล่นกับทีมระดับท็อปอย่าง เอ็น อี ซี ทีมในดิวิชั่นหนึ่ง แต่ชัชชุอรได้อยู่แค่ในดิวิชั่นสองเท่านั้น จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ไปเพื่อเงิน ฮิเมจิจ่ายเงินให้กับชัชชุอรสูงมาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ และสโมสรนี้ก็มีทั้งอิโนอุเอะและมิยาเบะ ที่เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่น และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อัชราพรเก่งกว่าชัชชุอร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของประสบการณ์ ประการแรก ชัชชุอรเล่นในดิวิชั่นสองเพราะเงินเดือนดี ประการที่สอง ทั้งสองฝ่ายตกลงกันก่อนที่ฮิเมจิจะตกชั้น ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ตอนที่พวกเขาจ้างชัชชุอร ฮิเมจิตกชั้นพอดี ก็เลยได้ไปเล่นในดิวิชั่นสอง ถ้าหากไม่ตกชั้น ทีมฮิเมจิก็คงจะไม่ด้อยไปกว่าใคร ดีกว่าทีม พี เอฟ ยู ของทันทุยด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของค่าตอบแทนเลย ได้ยินมาว่า ชัชชุอรได้รับไปไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนอัชราพรหรือชัชชุอรใครเก่งกว่ากันนั้น อัชราพรมีประสบการณ์ที่สูงกว่าชัชชุอรมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ มีใครอีกบ้าง ที่มีความทะเยอทะยานเท่ากับหัวชัดดึกซาง โค้ชเป็นคนไทย ดังนั้นจึงง่ายต่อการสื่อสาร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า กวางนินก็มีโค้ชเป็นคนไทย ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนาม ควรจะเรียนรู้จากประเทศที่พัฒนาแล้ว เพื่อพัฒนาวอลเลย์บอลเวียดนาม จะต้องอนุญาตให้ผู้เล่นต่างชาติลงสนามได้สองคน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อยู่ทีมไหนก็ถือว่าดีทั้งนั้นแหละ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หัวชัดดึกสางแน่นอน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฤดูกาลนี้ เธอเล่นให้กับทีมฮิเมจิ มีรายได้เยอะมากเลยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเชิญผู้เล่นไทย ส่วนไทยก็เชิญผู้เล่นเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผู้เล่นคนนี้คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในประเทศไทย แต่ปีนี้ถ้าหากหัวชัดดึกสางต้องการที่จะคว้าแชมป์ต้องเอาตัวตบที่เก่งที่สุดในโลกมาเท่านั้น ถึงจะมีความหวังที่จะกำจัดทันทุยและบิตุเย็นได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกช็อกมาก น่าจะเป็นหัวชัดดึกซาง แต่ฉันคิดว่าสไตล์การเล่นน่าจะขึ้นอยู่กับที่ชายา ค้นหามือเซตในประเทศที่มีคุณภาพ และรอจนกว่ามือเซตจะมีการโอนสัญชาติโดยสมบูรณ์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เชิญชัชชุอร พิมพิชยา นุสรา ทัดดาว หัตถยา มายังประเทศเวียดนาม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนการแข่งขันกัน ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีทัวร์นาเมนต์ที่ทีมชาติเวียดนามจะได้พบกับทีมชาติไทยบ้างไหม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ซี วี League มีจัดสองสนามทุกปี แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ปีที่แล้วเจอกันบ่อยมาก ปีนี้คงจะมีแค่ ซี วี League เท่านั้น ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ปีที่แล้วเจอกัน ห้า ครั้งในระดับทีมชาติ ซี วี League สอง ครั้ง ซีเกม เอเชียนเกม และชิงแชมป์เอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าจะเป็นทีมที่เป็นรองแชมป์สามครั้ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เด็กสาวคนนี้คงจะมาทำการตลาดให้กับบริษัทผงซักฟอกแน่เลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ดาวดังแห่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หนึ่งในตัวตบยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยที่ทั้งสวยและเก่ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สุดยอดเลย ฉันหวังว่าจะมีสักสโมสรที่เอาอาชราพรมาด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากปีนี้ไม่ได้แชมป์ ก็น่าจะได้เห็นจูถิง หรือไม่ก็บอสโควิชได้ลงสนามในปีหน้า และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า ชัชชุอรจะมาเวียดนาม สุดยอดเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Victorina Himeji at Hello ที วี ทู Volleyball Photography Club ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังมีข่าวลือว่า ชัชชุอร กำลังเจรจากับสโมสรเวียดนาม เพื่อไปเล่นในลีกเวียดนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ